สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับผม ซึ่งตัวละครนี้นะครับสามารถได้รับจากกล่องอันที่ 3 นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าอุจิฮะมาดาระนะครับ ตัวนี้มันได้จากกล่อง Blox Fruits ของคริสต์มาสนะครับผม ซึ่งราคาขั้นต้นเนี่ยในการวางก็คือ 5,000 นะครับ ทีนี้ผมก็จะวางเจนอสลงไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการดักพวกตัวต้นเกมอะครับผม ทีนี้เราก็ต้องฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับ ส่วนตัวมาดาระเนี่ยที่ผมได้มาเพราะว่าผมเอาไป trade กับคนอื่นนะครับ ผมเอาลักซัสไป trade มาอย่าด่าผมโง่แล้วกัน เพราะว่าผมเอาตัวอื่นไป trade แล้วเขาไม่อยากเอา ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาตัวนั้นไป trade คือที่ทุกคนเห็นผมใส่ op นี่อย่าไปสนใจนะครับ เพราะว่า op เนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับมาดาระนะครับ เพราะว่า op นี้มันเป็น op ของคีระนะครับ ดังนั้นมันไม่มีผลกับมาดาระนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอะทุกคน ถ้าทุกคนได้ยังไงแบบฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอาจจะเป็นคนแรก ๆ ที่รีวิวเจ้ามาดาระนี่เลยก็ได้นะครับผม เอาละครับ ผมก็เจอกันใหม่นะครับ ผมจะตัดไปอีกทีตอนที่ผมนะครับ ได้มาดาระมาแล้ว แล้วก็มาเจอกันนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เงินพอที่จะวางมาดาระแล้วนะครับ ผมก็จะวางให้ทุกคนดูเลยนะครับผม เอาละนี่ อุ้ย การปล่อยคาถาไฟหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ อู้มันเป็นการปล่อยคาถาไฟครับผม โหเพื่อนผมก็วางไอ้ตัวนี้เพิ่มไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะอัพตัวเงินก่อนนะครับผม ค่อยๆอัพไม่ต้องรีบ ค่อยๆอัพ โอเคครับ นี้ผมก็จะมาดูสักหน่อยว่ามันใช้เงินอัพเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห 4,500 โอ้โห แพงจังครับเนี่ยทุกคน ทำไมมันแพงจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมต้องมาแบบอัพตัวเงินเพิ่มสักหน่อย โอเค เอาละครับ อัพขั้นแรกนะครับ อัพไปแล้ว damage อยู่ที่ 5,831 นะครับ อัพขั้นแรก ก็ยังเป็นการใช้คาถาไฟเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตัวนี้อุ้ยอัพหลายขั้นอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห ดูท่าแล้วน่าจะอัพแบบสัก น่าจะเกิน 5 ขั้นแหละครับ ประมาณ 7-8 ขั้นประมาณนี้ครับผมทุกคน ก็ขออนุญาตอัพตัวเงินต่อเลยนะครับ เอาละครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 5,000 บวก damage อีก 3,000 เอาละครับ บว ระยะอีก 10 ก็อัพเลยละกัน โอ้ ก็ยังเป็นกาแบบ ก็ยังเป็นคาถาไฟเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ damage มันเพิ่มมา ก็อัพตัวนี้ต่อเลย ไปอัพไป ทุกคนได้ตัวนี้มากันหรือยังครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ แต่ตอนนี้ครับผมได้มาดาระมาแล้ว เอาละครับ เรามาอัพขั้นต่อไปกันเลย ใช้เงิน 6,000 บวก damage อีก 3,272.5 อัพเลยแล้วกันละครับ ดาวนี้ damage อยู่ที่ 12,138 ระยะ 55 แล้วก็ตี 6.45 วิเอาจริงๆผมว่ามันก็ประมาณ 7 วิแหละครับไอ้จุด45 วินี่มันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ ก็อัพต่อเลยครับผมช่วงนี้ผมจะเน้นอัพเงินยาวๆเลยนะครับ อัพไปอัพไป ครับ เอาล่ะมาดูที่ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปใช้เงิน 7,000 นะครับ บวกระยะอีก 15 และก็ damage อีก 3,570 ก็อัพเลยละกันครับ โอเค ตอนนี้ระยะ 70 แล้ว โอ้ยังอีกยาวไกลระยะเป็นร้อยแน่เลยครับคนตัวนี้ผมว่า โอเค ตอนนี้ เบอร์เซียก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอเงินมันเด้งแล้วค่อยวางบูมาแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเค ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าผมจะเอาอยู่ไหมแต่มาดาระถือว่าเอฟเฟกต์สวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แต่ผมไม่ลงไม่รอมันแล้วผมวางบูมาเลย โอเคเด้งพอดี อัพเลยยาวๆบูมา โอเคครับทุกคน ได้มาแล้วบูมา เอาละครับเรามาดูเอฟเฟกต์แบบใกล้ชิดกันดีกว่าครับ การประสานอินแล้วก็ปล่อยพลังไฟออกไปนะครับผมเอฟเฟกต์แบบใกล้ชิด ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันติด burn ไหมนะครับผมคือพลังคาถาไฟนี่ไม่รู้มันติด burn ไหม แต่ผมว่าไม่น่าติดหรอกครับเพราะว่าขนาดซาสึเกะที่มันท่าแรกยังใช้ไฟของมันก็ยังไม่ติด burn เลยครับผมก็ว่าน่าจะไม่ติดแล้วครับ เอาละครับมาอัพขั้นต่อไปกันดีกว่าบวกระยะอีก 5และ damage 4,000 นะครับ อัพเลย โอ้ระยะ 85 ถือว่าไกลมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอัพแบบจนตันนี่ผมว่าน่าจะเป็นมีหลักร้อยขึ้นแหละครับผม ถ้าทุกคนคิดว่าตัวนี้ damage เป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เลยว่า damage มันจะไปตันจะเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะเกินล้านแหละครับ เพราะว่าตัวจากบล็อก2เนี่ยมันก็ damage เกือบล้านเลยนะครับ ประมาณ 700,000 ของลุงกิวดาร์กนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ คุณว่าผมควรจะอัพให้มาดาระต่อไหมอ่ะอัพเลยแล้วกันนะครับทุกคน อัพเลย โอ้ตอนนี้ damage 20,000 ระยะ 85 ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผมอยากให้มันเปลี่ยนร่างเร็วๆ ผมอยากรู้ว่าท่าสุดท้ายนี่มันจะใช้พลังสุซาโนโอแบบ ครึ่งร่างหรือว่าเต็มร่างนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นครึ่งร่างเลยครับ เพราะว่าจากที่ผมไปดู teaser มาใน Discord นี่ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นครึ่งร่างนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อัพบูมายาวๆ ตอนนี้เงินผมก็พอที่จะอัพมาดาระแล้วนะครับ แล้วตอนนี้บูมากับตัวเงินทั้งหมดผมก็ตันแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมมันได้มาดาระแบบใช้ท่าต่อไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่หาให้ทุกคนดูหรอก ผมไม่อยาก spoil เอาละครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 8,500 นะครับผม บวก damage อีก 4,000 แล้วก็มาบวกระยะครับผม อัพเลย โอ้โห ขั้นต่อไปบวก Samurai Ground Smash บวกเป็นท่า Samurai Ground Smash ก็บวก damage ประมาณ 59,500 นะครับผม โอ้โห ตัวนี้อัพเยอะใช้ได้เลยนะครับทุกคน นี่ขนาดขั้น 7 นะครับ มาเพิ่งเกือบครึ่งทางเองนะครับทุกคน ผมว่าตัวนี้มากกว่า 10 ขั้นแน่เลยอะ โอ้อัพงั้นผมจะอัพขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน 100,000 นะครับ แล้วก็บวกระยะอีก 30 บวกท่าใหม่ชื่อว่า Samurai Ground Smash แล้วก็ damage 59,000 นะครับ อัพเลย โอ้ตอนนี้เปลี่ยนการโจมตีจาก AOE แบบ Circle AOE กลายเป็นแบบ อุ้ย เป็นโค AOE นะครับ โอ้โห การเรียกซูซานโอครึ่งร่างมานะครับ แล้วก็เป็นการปล่อยพลังออกไป 30 นะครับผม เอฟเฟกต์สวยงามอลังการมากเลยทุกคน ดูซิ damage ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ damage ที่ 80,000 นะครับผม โอ้โหช่างสวยงามตระการตาจริงทุกคน สวยมากเลยนะทุกคน ผมพูดจริง ตัวนี้ผมแนะนำมาก แนะนำมากๆเลยนะครับ แต่มันอาจจะแพงไปหน่อยนะครับผม โอ้ เอาล่ะ ผมจะอัพขั้นต่อไปเลยนะครับ ใช้เงิน 100,000 เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่100,000ใช้เงิน 105,000 นะครับ บวก damage 65,450 นะครับผม ก็อัพไปเลย โอ้ damage เป็นแสนแล้วครับทุกคน ตอนนี้สุดยอดมาก โอ้ตู้ม เอาละครับ ผมจะอัพขั้นต่อไปแบบไม่รีรอเลยนะครับ ผมจะอัพไปจนกว่ามันจะ ท่าใหม่ให้ผมหรือไม่ผมก็หมดเงินอัพนะครับ ก็อัพเลย โอเคใช่ผมหมดเงินอัพ <laughs> โอ้ damage ตอนนี้200,000แล้วครับทุกคนระยะก็ไกลมาก เป็นร้อยอะครับทุกคนตัวเนี้ยผมว่าโกงมากเลยนะ ตัวเนี้ย OP สุดๆเลย แต่คือมันอาจจะหายากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สุ่มไอ้บล็อกฟรีไว้นะครับ มันก็อาจจะหายากหน่อย ตอนนี้ผมจะอัพอีนอสก่อน ผมจะวางเพิ่มไปก่อนแล้วกันกันมันหลุด ตอนนี้ก็ทำเงินไปยาวๆครับ เดี๋ยวตัดกลับมาเจอกันใหม่ตอนที่ผมมีเงินพอจะอัพมาดาระจนถึงขั้นสุดท้าย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีเงินพอที่จะสามารถอัพมาดาระขั้นต่อไปได้แล้ว ก็มาดูกันครับว่าเราจะได้ท่าอะไรเพิ่มไหม โอ้ท่าใหม่ยังไม่มาอีกอะครับทุกคน เนี่ยเหลืออีกประมาณ 3-4 ขั้นแล้วอะครับทุกคนผมแบบ อยากให้มันได้ท่าใหม่มากเลย เดี๋ยวต้องรอลุ้นขั้นสุดท้ายอะครับ เพราะว่าผมว่าขั้นสุดท้ายน่าจะบวกแบบว่า น่าจะบวก damage เยอะครับหรือไม่ก็ระยะเพิ่มนะครับ อันนี้ก็รอยาวๆไปครับทุกคน ฝากกด sub ช่องผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดทุกอย่างที่คุณเห็นบนหน้าจอ เอาละครับ อัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ใช้เงิน10,000 เอ้ย ไม่ใช่ 115,000 นะครับ บวก damage 70,000 นะครับ อัพเลย โอ้ท่าใหม่ยังไม่มาอีก แต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันตีเป็น AOE โคนนะครับ เป็นโคนแบบกว้างมากด้วย ผมก็เลยแนะนำนะครับผม ตูม บอกเลยครับว่าตัวนี้คือเลยนะครับผม เพราะว่ามันใหญ่มาก ตูม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับทุกคนตัวเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ทุกคนหาไว้นะครับ แต่อาจจะหายากนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า กล่องมันก็เริ่มหายไปแล้วนะครับ มันน่าจะไม่มีกล่องให้สุ่มอีกแล้วแหละครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็จะอัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 125,000 นะครับ บวก damage อีก 80,000 นะครับ อัพเลย โอเค เหลืออีก 2-3 ขั้นสุดท้ายนะครับ อีก 2 ขั้นสุดท้าย ผมต้องลุ้นแล้วว่าทุกคนว่าขั้นสุดท้ายมันจะเป็นท่าใหม่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นท่าสุสานโอทูบแบบนี้ผมก็ไม่โอเคนะทุกคน รู้สึกว่าแค่2ท่ามันจะน้อยไปสำหรับตัวระดับมาดาระนะครับเพราะว่ามาดาระนี่มันในอนิเมะนี่เป็นตัวที่โหดมากเลยนะครับ ผมว่ามันถ้าเกิดว่ามีแค่2ท่ามันไม่ค่อยสมกับมาดาระเท่าไหร่นะครับ damage ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมขั้นต่อไปบวก damage อีกเป็นแสนนะทุกคน ราคาตัวนี้ก็ถือว่าแพงนะครับแต่ ต่อขั้นนี่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับอัพแค่แบบประมาณแบบแสนกว่าเองนะครับถ้าทุกคนแบบมีบัวมากกับตัวเงินเยอะๆนี่ผมว่าก็น่าจะไหวอยู่นะครับทุกคน คือมันไม่เหมือนนารูโตะครับที่แบบขั้นสุดท้ายใช้เป็นล้านอะไรแบบเนี้ยอันนั้นมันก็ผมก็ไม่ไหวนะครับทุกคน เอาละครับตอนนี้ผมอัพขั้นต่อไปเลยนะครับใช้เงิน 153,000 นะครับบวก damage อีก 107,100 นะครับผมอัพเลย อุ้ยเย่ในที่สุดผมก็ได้ของดีแล้วท่าต่อไป โอ้โหทุกคน damage ก็ ถ้าเกิดรวมๆกันแล้ว ก็ประมาณสัก800,000นะทุกคน โอ้ยเพื่อนมัน spoil ท่าใหม่ไม่ทุกคนผมจะไม่ให้ทุกคนดูผมจะไม่ให้ทุกคนดูเด็ดขาด ไม่ผมจะไม่ให้ทุกคนดู ผมจะทำเพื่อคนดูผมจะไม่ spoil ก็เก็บเงินยาวๆเลยนะครับพรุ่งนี้ ก็เจอกันใหม่หลังจากที่ผมได้เงินนะครับพรุ่งนี้อาจจะอัพเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนดูดึกนะครับผมเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เงินพอที่สามารถอัพมาดาระขั้นสุดท้ายได้แล้วนะครับโอเค ขั้นนี้นะครับผม ใช้เงินอัพ 350,000 นะครับบวกระยะอีก 25.3 นะครับ ไม่บวก เวลาระยะเวลาการโจมตีนะครับแล้วก็บวก damage อีก 357,000 นะครับผม ก็อัพเลยแล้วกันครับทุกคนเอาล่ะมาดูกันว่ามันโจมตีแบบไหน โอ้โหเปลี่ยนจาก E เป็น AOE โคนเป็น AOE Circle ที่แบบว่ากว้างมากเลยนะครับทุกคน โอ้โหระยะ140อุ้ยขั้นท้ายตีแอร์ด้วยทุกคนตัวนี้อย่างดีเลย อุ้ยทุกคนตัวเนี้ยแบบผมว่าน่าจะดีกว่าซาสึเกะอีกนะทุกคนแต่ผมว่าน่า แป๊บผมขอไปดูราคามันก่อนนะ ราคาประมาณ มันก็แพงครับทุกคนประมาณล้านกว่าๆแพงอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าทุกคนท่านผู้ชมเนี่ยจะอัพตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เอาตัวเงินมาเยอะๆสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมผมขอบอกเลยนะครับว่าตัวนี้โคตรดีครับทุกคนโคตรดี เอฟเฟกต์ที่ damage แรงระยะไกลตีแอร์สุดยอดครับทุกคน แล้วก็ตีค่อนข้างเร็วด้วยนะครับทุกคน 6.45 วิ คือแบบ สุดยอดจริงๆครับทุกคน โอ้ เรามาดู damage ตอนนี้ของผมกันนะครับ โอ้148M ก็เยอะอยู่ครับ แต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้น ตอนนี้ผมขอวางมาดาระเพิ่มอีกตัวนะครับ เพื่อจะสร้างขุมกำลังมาดาระ ถ้าเกิดผมมีฮาชิรามะอีกนี่ผมได้กองกำลังสองคู่หูมาเลยนะครับ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างสุดยอดครับทุกคน โอ้ผมแนะนำจริงๆนะเนี่ยแนะนำมากๆนะครับทุกคน ตัวนี้ผมให้9เต็ม10เลยค่อนข้างดีทีเดียว เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลา